สวัสดีจ้า แม่หมอติ่งน้อยมาแล้วจ้า มื้อนี้นะพี่น้องมีดวงการงานการเงินโชคลาภความรักความสัมพันธ์ชาวราศีสิงห์ประจำเดือนมิถุนายนมาฝากกันนะพี่น้องกับเบิ่งไว้เป็นแนวทางนั่นล่ะเนาะว่าเออเตรียมพร้อมรับมือในสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะกับชีวิตของเฮาเนาะสำหรับชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์นะพี่น้องคือคนที่เกิดระหว่างวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมถึงสิบหกกันยายน ดูกันเป็นแนวทางเนาะ ดูได้ทั้งราศีดูได้ทั้งลัคนา เอ่อเฮามาว่าการงานการเงินก่อนพี่น้องเด็กถือเหรียญห้าเหรียญพี่น้องมีอัศวินเหรียญนำแล้วก็มีสองไม้นะจริงๆแล้วเรื่องเงินเงินทองทองอาจจะค่อนข้างมีผลกับชาวราศีสิงห์ค่อนข้างหลายนะในเดือนมิถุนายน เอ่อมีผลหลายจังใดรายจ่ายเยอะเด้อพี่น้อง <laughs> ชาวราศีสิงห์เตรียมพร้อมเอาไว้เด้อพี่น้องแผนหนึ่งแผนสองแผนสามรายจ่ายค่อนข้างเยอะแล้วก็บาดนี้มันมีผลต่อความรู้สึกของเฮาเพราะว่าชาวราศีสิงห์เอ่อมิถุนายนคือจริงๆแล้วอาจจะตั้งแต่ตอนนี้ก็ได้นะที่เฮารู้สึกว่าเฮากำลังพยายามที่จะเก็บเงินเก็บทองพยายามที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวพยายามที่จะสร้างความมั่นคงให้เจ้าของ นะนั่นหมายความว่าพอมิถุนายนนี่เอ่อมันอาจจะมีการผิดแผนเล็กน้อยเงินที่คิดว่าจะเก็บบางที่อาจจะเก็บไว้แล้วนะเก็บไว้เป็นทุนรอนเก็บไว้เพื่อความมั่นคงเก็บเป็นเงินสำรองอีหยังของเฮาก็ตามแต่อาจจะได้หยิบได้จับออกมาใส่ในเดือนมิถุนายนนะก็บ่ต้องกังวลไปพี่น้อง เอ่อมันก็มีทางแก้นะเพราะว่าในส่วนของการทำงานของชาวราศีสิงห์นะเอ่อมิถุนายนมันจะมีโอกาสใหม่ๆมีจังหวะดีๆใหม่ๆสำหรับชาวราศีสิงห์มีอีหยังใหม่ๆที่เฮาจะเฮ็ดมากขึ้นกว่าเก่าไม่ใช่ซ้ำทำไม่ใช่ทำสิ่งเดิมให้ดีขึ้นนะพี่น้องสิ่งเดิมนะเฮาเฮ็ดอยู่แล้วแต่ว่าบางทีบางคนคือจะเฮ็ดหลายสิ่งหลายอย่างขึ้นมาอีกงานงานเดียวไม่พอจ้า <laughs> งานเดียวไม่พอมันสิบ่พอใช้บ่พอจ่ายเพราะว่ารายจ่ายเฮาหลายนะเพราะฉะนั้นแล้วก็เฮาอยากเก็บเฮาอยากเก็บเงินเก็บทองนำอยากสร้างเนื้อสร้างตัวเฮามองถึงอนาคตละเฮาบ่ได้คิดไปว่าเออไอเอาให้มันพอสิ้นเดือนเอาให้พอสิ้นเดือนเฮาบ่ได้คิดจังซั่นเฮาวางแผนไปไกลกว่านั้นนะเพราะฉะนั้นทำหลายสิ่งหลายอย่างมากขึ้นมีโครงการดีๆมีไอเดียนะบางคนมีคนมาชวนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะก็พิจารณาเบิ่งนะแล้วก็เอ่อคิดให้รอบคอบเด้อพี่น้องไพ่เด็กถือเหรียญไพ่อัศวินเหรียญนะคิดให้รอบคอบแล้วก็วางแผนการเงินดีๆนะเงินทุนต้องได้ใส่บ่หรือจังใดนะหรือถ้าบ่ได้ใส่เงินทุนอ่ะก็ค่อยยังชั่วนะแต่ว่างานอาจจะถ้าสมมุติว่าเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการติดต่อประสานงานที่มีเรื่องของการเดินทางหรือเกี่ยวกับต่างประเทศหรือหยังก็ตามแต่นี่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะพี่น้องเรื่องของโซเชียลมีเดียนะพวกออนไลน์อย่างจังซี่ก็ค่อนข้างจะโดดเด่นนะทำเสริมทำเพิ่มขึ้นมาได้นะเพราะว่าบางที่รายจ่ายมันมาบ่บอกเฮาล่วงหน้านะนั่นหมายความว่ามิถุนายนพยายามประคับประคองวางแผนสำรองไว้นะในเรื่องเงินเงินทองทองแต่ว่า คิดว่าชาวราศีสิงห์ถ้าเฮาควบคุมค่าใช้จ่ายที่ที่เฮาวางแผนไว้ล่วงหน้าได้นะมันจะเฮ็ดให้ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีนะการงานก็อย่างที่บอกพี่น้องงานใหม่ๆนะเอ่อเฮ็ดงานหลายสิ่งหลายอย่างต้องบริหารจัดการเวลาดีๆในขณะเดียวกันต้องใช้ความอดทนค่อนข้างเยอะชาวราศีสิงห์ ในเรื่องการงานผลลัพธ์ของงานมันอาจจะมาบ่ทันใจนะเฮ็ดให้เฮากังวล เฮาว่าเฮาทุ่มเทไปแล้วเฮาเฮ็ดไปแล้วเอ๊ะมันคือเป็นทรงนิ่งๆเอ๊ะมันคือบ่ไปไสมาไสเอ๊ะมันจะได้เงินอยู่บ่เอ๊ะมันจะสำเร็จอยู่บ่ใจร่มๆแล้วก็พยายามนะทำต่อไปอดทนรู้จักที่จะรอคอยนะแล้วเดี๋ยวมันก็จะดีเองเนาะอันนี้ต้องให้กำลังใจชาวราศีสิงห์อย่าใจฮ้อนอย่าใจฮ้อนเอาละเฮามาดูความรักบ้างพี่น้องความรักคนโสดนะคนโสดได้สี่ถ้วยสามถ้วยอัศวินไม้พี่น้องแล้วก็มีเด็กถือเหรียญนำ แน่นอนพี่น้องสี่ถ้วยขึ้นมาเลยสี่ถ้วยสามถ้วยนะมีคนคุยจ้า นะเอ่อคนคนนั้นอาจจะมาจากแบบว่าเฮาไปงานนะบางที่ไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์บางที่ปาร์ตี้กับเพื่อนฝูงบางที่แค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 ่นัดคุยกับเพื่อนนะเออบางที่เพื่อนของเพื่อนนะ <laughs> พี่น้องเออมีเขามาแล้วก็อาจจะเป็นเมษสิงห์ธนูก็ได้รุ่นเล่าข้าวเดียวกันหรืออาจจะเป็นพฤษภกันมังกรนะเป็นคนที่อายุหน่อยกว่าเฮาค่อนข้างเยอะมันเป็นเป็นรุ่นน้องว่าต่อไปอาจจะเป็นไปได้นะแต่ว่าถามว่ามีการพัฒนาบ่น่าจะพัฒนา พอสมควรในเดือนมิถุนายนพัฒนาในลักษณะที่ว่าพูดคุยกันมากขึ้นเปิดใจให้กันมากขึ้นแต่อาจจะยังบ่บ่ตรงสเปคปานใดสำหรับชาวราศีสิงห์อยากดูให้รอบคอบ <laughs> ค่อนข้างคิดเยอะนะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเฮารู้สึกว่าเออเฮายังมี เฮายังบ่รีบร้อนเฮามีหยังที่จะต้องเฮ็ดแบบเยอะแยะมากมายในชีวิตเฮางานก็ยังยุ่งนะก็เลยคิดว่าเอออะบางทีอาจจะมีการนัดเจอนัดพูดนัดคุยในเดือนมิถุนายนนะพี่น้องนัดกินข้าว นะนัดกินข้าวนะหนังอาจจะยังบ่ได้เบิ่งนัดกินข้าวไปซะก่อนนะพี่น้องแล้วก็ดูกันไปเรื่อยๆเพราะว่าชาวราศีสิงห์เองเรายังมีเรื่องต้องทำเยอะและเราต้องการความมั่นอกมั่นใจนะคล้ายๆกับว่าถ้าสมมุติว่าคุยไปแล้วถ้าคิดว่าคบกับคนนี้แล้วเอ่อมันจะบ่ดีคำว่าบ่ดีเป็นไปได้ทั้งเอ๊ะจะพากันไปในเชิงที่รุ่งเรืองบ่มันมีไพ่เด็กถือเหรียญขึ้นมาสองใบนะในหน้าไพ่ชุดนี้ที่เปิดในเดือนมิถุนายนนั่นหมายความว่าเฮามองถึงความมั่นคงของชีวิตเฮามองถึงเอ่อเรื่องของความสำเร็จเรื่องของความมั่นคงในเรื่องการเงินการงานเพราะฉะนั้นการที่จะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตเราเราก็ต้องมองตรงความมั่นคงตรงนี้ด้วยบ่แม่นว่าผู้ใดเข้ามาก็คบประมาณนั้นเฮาเฮาจริงจังมากกว่านั้นชาวราศีสิงห์คิดคิดเยอะกว่านั้นว่าเท่าไป <laughs> เอามาดู สรุปแล้วได้เด็กถือดาบนะค่อนข้างจะเป็นช่วงเดือนที่มีคนเข้ามาแต่เราก็ยังระแวงอยู่นะพี่น้องค่อนข้างระมัดระวังตัวเองนะพยายามที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าอยู่แต่ว่าก็อาจจะยังบ่ถูกใจคักปานใดนะยังมีความรู้สึกว่าเอออันนั้นเป็นทรงบ่ถูกใจเฮาอันนี้เป็นทรงบ่ถูกใจเฮาบ่ยังบ่มักปานใดประมาณนั้นเบิ่งไปเรื่อยๆนะ เอาเฮามาดูคนมีแฟนพี่น้อง ได้ราชาถ้วยราชินีไม้นะพี่น้องกรกฎพิจิกมีนหรืออาจจะเป็นต่างชาติเนาะที่เขามาคุยกับเฮา เอ่อเมษสิงห์ธนูนะต้องบอกว่า ในส่วนของคนมีแฟนแม่หมอรู้สึกว่าต่างฝ่ายต่างใส่ชีวิตของตัวของต่างฝ่ายต่างค่อนข้างงานเยอะนะมิถุนายนอาจจะเป็นช่วงจังหวะเป็นช่วงเดือนที่ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ไม่ค่อยได้เจอกันไม่ค่อยมีเวลานะเฮาเองเฮาก็บ่รู้ว่าเฮาไปสนใจเรื่องหยังแหน่แล้วมันก็ด้วยด้วยส่วนตัวเฮาเองก็เป็นอาจจะเป็นช่วงเบื่อๆเป็นช่วงรู้สึกว่าบ่ค่อยกระตือรือร้นในเรื่องความรักแฟนก็เฮ็ดแต่งานประมาณนั้นนะมันก็เลยกลายเป็นความสัมพันธ์มันมันไม่ได้สดชื่นมันไม่ได้หวานชื่นมันเป็นอีหยังที่ไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่มัน มีบางอย่างคาใจนะพี่น้องบางที่อาจจะบางคนอาจจะบ่ได้ทะเลาะกันแต่ว่ามันจะมีความแบบ จืดชืดเออใช้คำนี้น่าจะได้แน่อยู่เออจืดชืดไม่ได้ดั่งใจมันมันบ่ค่อยสดชื่นบ่มีความสุขเผลอๆมีเบื่อๆกันนำนะพี่น้องที่นี่ไพ่ใบสุดท้ายมันได้ The Magician ต้องบอกว่าใครบางคนอาจจะเริ่มเบื่อแล้วหรือเปล่านะมันอาจจะชืดจืดชืดเกินไปอาจจะกลายเป็นคือจังเอ๊ะกึ่งเพื่อนกึ่งแฟนไหมเป็นทรงเอ่อสัปดาห์นึงอาทิตย์นึงเดือนนึงเจอกันบ่กี่เทื่อแต่ละมื้อแต่ละเว็นคุยกันก็น้อยเป็นทรงบ่กระตือรือร้นคุยก็คุยแบบคือหมู่คุยกันไม่ได้มีอะไรหวานๆไม่ได้บ่ค่อยใส่ใจกันนะนะเพราะฉะนั้นนะพี่น้องด้วยหน้าไพ่นี่มันต้องคุยกันมากขึ้นเด้อ เออมันต้องคุยกันมากขึ้นทำอะไรให้มันหวือหวามากขึ้นมีปัญหาหยังที่เฮารู้สึกว่าเอ๊ะเป็นหยังแฟนเฮ็ดหยังบ่ถูกใจเฮาเฮาก็ต้องบอกเขาแล้วก็ให้เขาบอกเฮาว่ามีอะไรที่เราต้องปรับตัวไหมปรับปรุงไหมแล้วก็คุยกันทำอะไรที่มันแบบคล้ายๆกับว่าเจอกันมากขึ้นนะคุยกันมากขึ้นหวานมากขึ้นแล้วก็เอาใจใส่กันมากขึ้นมันน่าจะเฮ็ดให้ความสัมพันธ์แบบว่าไปได้ดีกว่าเก่านะที่นี่สำหรับอันนี้อันนี้มันสำหรับเรื่องความสัมพันธ์ทั่วไปเนาะสำหรับคนที่เออก็คบกันมาดีเรื่อยๆอยู่แล้วประมาณนี้ก็แค่แนะนำว่าให้ให้หวือหวามากขึ้นจักหน่อยนะให้มันตื่นเต้นขึ้นจักหน่อยแหน่อย่าให้มันคือหมู่หลายเพราะถ้าคือหมู่คุยก็ได้บ่คุยก็ได้แหมอืมต่างฝ่ายต่างบ่ค่อยได้สนใจกัน ที่นี่สำหรับชาวราศีสิงห์ที่ความรักมีปัญหามาก่อนหน้านี้เนาะคนเฮาบ่คือกันนะพี่น้องราศีสิงห์คือกันอยู่แต่บางคนความรักหวานชื่นดีความรักไปได้ดีถึงจะจืดๆชืดๆแต่ก็ยังฮักกันอยู่บางคนน่ะทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้ นะถ้าสมมุติว่าคนที่มีปัญหามาก่อนหน้านี้อยากรู้ว่ามิถุนายนจะดีบ่นะมิถุนายนยังคงไม่ดีเท่าไหร่นะอาจจะยังบ่ได้มีจังหวะพูดคุยกันแต่ต้องพยายามนะพี่น้อง ต้องพยายามหาวิธีคุย ต้องได้ใช้เขาเรียกว่า เอ่อ ไหวพริบปฏิภาณหรือทางลัดในการจะพูดจะคุยแหน่จักหน่อย <laughs> เออ บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเราอยากคุยกับแฟนเรา แต่แฟนเขาบ่มีเวลาคุยกับเรา เราอยากเคลียร์ปัญหาเขาก็ทรงเฉยๆ ติดต่อยากเหลือเกินประมาณนั้น หรือบางทีอาจจะเป็นตัวเราเอง เราอาจจะเบื่อๆ รู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะไปต่อได้บ่ หรือว่า หรือว่าฉันจะ จะเลิก จะหายไปโลด แล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่โลด ว่าซั่น บางทีอาจจะเป็นช่วงที่เราต้องคิดต้องตัดสินใจก็ได้เนาะ แต่ว่าคิดว่าจั่งใดก็ต้องคุยนะ มีโอกาสได้พูดได้คุยนำอยู่แหละพี่น้องนะ ในช่วงเดือนมิถุนายน บ่ได้เลิกดอก ต่อให้เรามีปัญหาหลายก็ตามแต่พี่น้องบ่ได้เลิก แฟนเราบางทีเราอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เขาบ่ค่อยเอาใจใส่เรา มันก็เป็นนิสัยแบบว่า อาจจะเป็นนิสัยเขาก็ได้ เขาอาจจะเป็นคน แต่ต้องบอกว่า เอ่อ ใครบางคนไม่เราก็เขาเด้อพี่น้อง ชอบความหวือหวา ชอบความตื่นเต้น มันมีทั้ง The Magician ทั้ง The Devil เพราะฉะนั้นอย่าให้มันจืดชืดจนเกินไป เออ ทำอะไรให้มันแบบนะ หวานหวานแบบนะ ตื่นเต้น ตื่นเต้น เร้าใจหน่อย เร้าใจหน่อยเด้อพี่น้อง เอาล่ะที่นี่ ถ้าสมมุติว่าอย่างที่บอกว่าคนที่มีปัญหาค่อนข้างเยอะ บ่ได้เลิกดอกเด้อจ้า มิถุนายนยังยึดเหนี่ยวกันอยู่ ยังมีอะไรที่มันดึงดูดกันค่อนข้างเยอะ คำแนะนำพิเศษสองไม้พี่น้องนะ เราสองคนยังเป็นคนที่เข้ากันได้ดีในทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นคุยกันเยอะๆ พูดกันเยอะๆ หลายสิ่งหลายอย่างอาจจะมีความล่าช้า อาจจะบ่ทันอกทันใจเฮาต้องรู้จักที่จะรอ แล้วก็ เอ่อ อย่าให้ระยะห่างระหว่างเฮากับแฟนเฮามันทางมากออกไปจน ทางออกไปจนเกินไป คล้ายๆก็ว่าถ้าตอนนี้รู้สึกว่าคุยกันน้อย ต้องคุยกันให้มากนะ ต้องมีการติดต่อสื่อสาร ต้องมีปฏิสัมพันธ์กัน บ่แม่นต่างคนต่างอยู่ คึดฮอดก็คึดฮอดอยู่ขี้คร้านคุยนะ บ่ได้เด้อพี่น้อง ต้องประคับประคองกันให้ดี สานสัมพันธ์กันให้มันแนบชิดกว่าเก่านะ สำหรับชาวราศีสิงห์ก็ต้อง เอ่อ ให้กำลังใจกันนะพี่น้อง คนที่ปัญหาหลายแน่ ว่าซั่นก็อาจจะต้องรอจักหน่อยนะ อาจจะเป็นช่วงที่ยังมีระยะห่างอยู่ แต่ว่าบ่ บ่ บ่ถึงขั้นเลิกดอกพี่น้อง แค่กำลังคิดว่า <laughs> เอ๊ะ หรือฉันจะเลิก <laughs> แค่คิด แค่คิดว่า เอ๊ะ จะไหวบ่ หรือจะเลิก ประมาณนี้ หั้งบ่ได้ทันได้ตัดสินใจดอกเนาะ เอาละ ชาวราศีสิงห์กรกฎาคม ค่อยกลับมาพ้อกันใหม่ กลับมาเช็คดวงกันใหม่ มื้อนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า